แล้วสวัสดีครับผม มื้อนี้บรรยากาศบ้านสวนครับ
ต้มปลาครับต้มปลา เกลือ ใส่ไปเลย
นี่ครับผม กับ บ่าวเกษตรกรลูกเทศบ้านครับผม
อีกจักหน่อย
บ่าวอุ่มครับ มื้อนี้บ้านสวนครับผมนี่ต้มปลานิลแซ่บๆนี่ครับ
อยู่สวนครับ เดี๋ยวปรุงก่อนค่อยตักออก
เดี๋ยวตักฟองออกเนาะ
ใส่รสดีจักหน่อยครับ
ใส่รสดีลงไปครับนี่ครับมีมะเขือเล่นครับผมสรรพคุณตะไคร้ ใบมะกรูด มะขามเปียกครับผมแล้วก็ มะเขือเล่นเท่านี้แหละครับ ต้มยำปลานิลแซ่บๆบ้านนอกบ้านนอก
เก็บน้ำไห้น้ำสวนเนี่ยแหละ
ครับนี่ครับ บรรยากาศอยู่บ้านสวนครับ อากาศบ้านสวน นี่ครับ บ้านสวนนะครับเด้อ มาเที่ยวเล่นได้ครับผม ช่องเปียวเกษตรฟาร์มครับมาเล่นน้ำกันนี่ครับ บ้านสวน
ครับล่างนัว
เป็นไดนัวบ่ใส่รสดีใส่ไป
ใส่แล้ว
เออใส่ลงไปเลย แจ๋ว ต้มธรรมดาบ้านๆเฮาเนี่ยครับต้มสดสองคนครับมื้อนี้แซ่บๆพุ่นน่ะ
โอ้ลิ้น กินมันเบียร์ ชิมมึงนุ่ม เอา
เป็นได
หวานจางอยู่แล้วปลาใส่ไหม ใส่ได้อยู่
พอแล้วเข้ม เพื่อ
แสดงว่าลิ้นนี่
สมพอดีแล้ว
แบบว่าช่องของ
โอเคครับ
ยังไงวะ
ฮะ
ประมาณนี้นะ
นี่ครับเดี๋ยวใส่ที่หลังใบมะกรูดครับไผ่ตัว
แต่ว่ามันบ่ทันออกหวานเดี๋ยวซอยหัวหอมใหญ่ลงหน่อย
เออแมนแมนลืมเข้า ก็จะหอม
ให้มันออกรสหวานนิดนึงแต่ว่าหวาน
โอเคนะครับเนาะติด
โดยที่บ่ต้องใส่น้ำตาล
โอเคครับผมติดตามตอนกินนะครับเนาะ
เดี๋ยวเนี่ยอันนี้ก่อน
โอเคครับผมไม่ใช่แก้วฉี่เห็นสุกกันบ่
ใส่นัวก่อน เอากระทุกก่อนเนาะ
จากเชฟอุ้มครับผมเกษตรกรลูกไทยบ้านติดตามช่องเพิ่นได้ครับ เราจะลงคลิป
อีกจักหน่อย
นี่ครับผมวิธีเฮ็ด ใส่มันครับแก้วขี่แก้วใส่นะครับ
แก้วมัน
ครับผม
บ่ถิ่มครับ ปลานิดนึง
นี่
ก็คือยังอ๋อออมบ้านเฮา
ใส่น้ำปลาเฮ็ดหนึ่ง
ที่จริงใส่ปลาแดกก็ได้ขาดบ่ได้เลย นี่นัวๆครับ
บ่ได้เยอะจนจะเค็ม นี่แหละครับใส่ลงไปอีก
นิดเดียว
เกลือ
สารก่อให้เป็นไต
หน้าหนาวเลยครับเด้อ หนาวเขามาเยือนนะครับ
ใบกรูดสีดลงไปเลย บ่ต้องทาใส่ตอนนั้น
นี่ เฮ็ดแบบบ้านๆครับแจ่วขี้ครับนี่ครับ แจ่วขี้ปลา
นี่นำกันครับ
จัดใส่เลยครับนี่ นี่ครับ
หอมแดง โอ้ยอย่าว่าหอมแดงเบิดเด้อ
ผมผู้ใหญ่นำมันหลด
เหลืออยู่บ่หลาย มันจะหอมแน่กับกระเทียม ล้างจักหน่อย
แซ่บๆด้วยกันครับมื้อนี้ครับกับบรรยากาศเย็นๆหนาวๆนี่ครับ
ก่อนล้างก่อน
นี่
เฮ็ดง่ายๆสิครับเฮ็ดกินอยู่สวนอยู่หน้าอยู่ทุ่ง นี่ก็มือซอยเอาโลด
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ
บ่ได้
นี่
ซีเรียสดอกเฮ็ดกินเอง
เอาหมูแดงใส่เลยครับ
บ่ได้เปิดร้าน
เฮ็ดแบบบ้านๆครับ
อะไรแซ่บก็ใส่ลงไป
สดร้อนสองคน
กับข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเหนียวในกล่องหนึ่งแล้ว
โอเคนะครับแล้วติดตาม ครับลงมือเลยครับวันนี้ครับนี่วิธีเฮ็ด
ตั้งไฟอ่อนๆเดี๋ยวมันไหม้
นี่ครับ แจ่วขี้ปลานิลครับ นี่ต้มปลาแล้วแจ่วขี้ปลานิล
นี่ครับอันนี้ใส่มัน
นี่ครับ
ใส่กับ มันเฮาสิบ่ทิ้งครับ เอามาเฮ็ดแจ่ว
แซ่บ
แจ่วนัวๆ
ๆอย่าเอาไปทิ้งนะครับเด้อต้มก็แซ่บครับต้มใส่ปลานำกัน นี่นะครับ
กดอ๊อกๆๆไผมักพริกสดก็ใส่พริกสดครับอันนี้มักพริกแห้งก็ใส่พริกแห้ง แล้วแต่เราสิเฮ็ด
บ้านๆ
เป็นแจ่วนั่นล่ะครับ
ครับผม นี่ครับ
ค่อยๆจักหน่อย
แซ่บนำกันนะครับ
นี่ ใส่มันสุกเลยครับ น้ำมันก็สิออกมา
เฮ็ดแบบนี้แหละครับ
คั่วให้มันเหลืองหอมเลย ระยะหนึ่งก็
บรรยากาศยามแลงบ้านสวน
ใส่อีตูลงไป ไม่หลายไม่หลายแซ่บหลาย คล้ายๆหมกมั้ง
มันสุกง่ายครับนี่มันเดียวสุกแล้วครับ
สุกแล้ว สุกหน่อย
คล้ายๆขั่วคล้ายๆหมกหม้อนะครับ
คล้ายๆหมกหม้อเฮ็ดคือกันใส่ปลาแดกใส่หยังคือกัน
คล้ายๆกันหมกหม้อเรานี่ล่ะ
เพียงแต่ว่าเป็นไส้ปลาซื่อ ใส่ได้ทุกส่วนครับปลากินได้ ทุกส่วน กินง่ายอยู่ง่ายครับ
นี่ครับตอนนี้นะครับตอนนี้โอเคครับติดตามครับตอนกินครับผม
สุกแล้วเรียบร้อย
สวัสดีครับสวัสดีทางการครับผมมาครับมา กินต้มมะนิลเสร็จแล้วครับ สดร้อนๆครับผมเนี่ย
สวัสดีครับผม
กับบ่าวอุ้มเกษตรกรลูกไทยบ้านครับ ช่องเกษตรกรลูกไทยบ้านติดตามได้ครับผม
มาเด้อกินข้าว รสชาติ
เขาบ่มาอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับนี่ แซ่บพอดี
กลางๆ
บ่ต้องเผ็ดหลาย
บ่ได้ตั้งใจสิทอดเด้ไข่ที่แรกเอาไข่ไว้ล้าง บีบแห้งโพดเลยแตก ก็เลยได้เก็บผักขามาทอดเลย คำใหญ่ๆครับกินข้าว
คำนี้บ่แซ่บ
คำใหญ่ตากสวด
ม้างหัวก่อนนะครับ ขั้นตอนแรก ยามหนาวเด้อครับเด้อ ลมวีๆมาแล้วครับหนาวๆเย็นๆ กินข้าวไก่แน่มื้อนี้
มาเปรียวมาเล่นน้ำครับ ก็เลยมีหมู่กินข้าวปกติก็กินผู้เดียว
ออกมาเล่นบ้านสวน
ดูแจ่ว
กับบรรยากาศดีๆ
เป็นจั่งใด แจ่วขี้ปลานิลครับ ตอนนัวปลาแดกครับ
แซ่บ ต้มมันร้อน
ผักก็เก็บนำสวนนี่แหละครับ มาต้มกันเลย
แซ่บของแท้ นี่ครับ ซดน้ำมันร้อน
หมดผักเพิ่งแล้ววางแรง
ว้า
ๆมาหอดกับคำเนาะ
ไม่ค่อยนะไม่ เก็บล้างแผล
ลืมข้าวออกมาหอด เฮ้ยกำลังเข้าบ้านโอ้ยตายตายละ ลืม บ่มีติดเล่นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวมา
แต่ว่า ม่วนน้อยมีบ่ว่าบ่รู้มันเบิดแล้วเด้ เบิ่งก่อน
วันเสาร์ได้ล้างบ่
บ่เด้เล่น้อย ไปนั่นแล้ว นี่ครับ เอาไปตัว
ปลาแดกโล ตัวกันนัว ทอดไข่กินเลย
บางหัวนี่นะ เก็บบางแรงบ่ใคร
แม่น สองหน่วย เปลือกบางๆนี่ไข่ไก่ซุมนี่ เพิ่งเนี่ย ดอกหมวดนมหมูมาต้มอยู่
เป็นก่อน
เริ่มบ่ไข่อันนี้แล้วตัวที่มันเฒ่าๆนะดากมันนั่นขนหล่นแล้ว ข้าวเหนียวข้าวเย็น
บ่ยังดอกพอดี มาหัวมัน คนเทิง
กินด้วย สัมผัสกันเลยนะ
แซ่บ คุยแล้วกี่ปลานิล เดี๋ยว
คืนนอนเล่นอยู่ จน4 ทุ่ม นอนเล่นๆหลับเลยนะ
เราก็อัว
เรียน ย่อมวีวีเหลียว นั่นเบิ่งนี่
มันบอลเด้อ ทั้งนัวทั้งสมพอดี ต้มแบบบ้านๆ
อนาคตเปิดร้าน อาหารป่าพุ่นเหรอ
ร้านอาหารป่า อย่างวัตถุดิบเฮาเนี่ย หาใส่ได้
ขายแต่เสาร์อาทิตย์ เพราะว่าวันธรรมดาเฮ็ดงาน
พยายามกินข้าวแลงมาเลยครับเด้อ
มาครับมา ว่าสิปูบ่อใหม่ เดี๋ยวปลาตะเพียนปลานิลมาเลี้ยง
เหนื่อยไปอยู่เด้
บ่หาสนามเลิกใส่มาปลานิลซุมมันตัวน้อยนะ
อืม มันแพ้
ปลาเล่น ครับ สดๆ
อืม แซ่บ เลี้ยงผสมกัน ปลานิลปลาตะเพียน
เฮ็ดให้มันเป็นคือจั่งบ่อธรรมชาตินำไร่นานี่ ถ้าไร่นาแฮ่งน้ำน้อยน้อยตั่วเนาะก็ยังเลี้ยงง่ายแหม
นี่เนาะ เลี้ยงบักอันนะบ่ อีกบักหนึ่งมันเลี้ยงไร่นาเลี้ยงปลานิลแพ ไม่ได้จับ
เขาเจ้าเฮ็ดนาเขาเฮ็ดเลี้ยงปลา โอ้ พริกตับมัน คนบ่เอาออกนำ
นี่ครับ เริ่มเห็น
ใส่แจ่ว ผักอีตู่ก็กางให้อีหลีเด็ดมาถิ่มลงเลย <laughs> บ่ได้เด็ดฮอดใบ
มันแผ่ แบบลูกทุ่งเนาะ
กินกับพญาศาสตร์แต่กี้ ปลานิล ต้มอิหยังก็ต้มอมขี้บ่ โอ้ยคั่วบ่คั่ว
<laughs>
ขมนะ
แต่ยามเผาก็ขมอะ
เอาไว้เจ้าคั่วนะ กับยามมันบ่แตก บีมันบ่ได้แตกมันก็บ่ขมเดะ
เอามาถิ่มลงยังไงเนี่ยลืม เวลาปิดเปิดเทอมก็ปิดเทอมก่อน
ฮะ
ปิดหน่อย ก็เปิดเทอมบ่
เปิดเทอมติดตามมื้อ
ปิดเทอม
บ่แม่นได้หลายล้านอยู่บ่ เขามาจ่ายค่าเทอมค่าหยัง
โอเคนะครับเนาะขออนุญาตกินต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปส่ำนี้นะครับผมเขาไม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งนะครับเราจะพาคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ไปส่ำนี้ครับเกษตรกรลูกไทบ้านช่องเพิ่นครับผมขอบคุณครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม